หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะโรยด้วยหอมเจียวนะครับ ต้นหอมผักชีโรยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เหยาะ พริกป่น แล้วก็พริกไทยลงไปนิดนึงก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับก๋วยจั๊บอร่อยๆนะครับ ท่านนะครับ วันนี้ภาษาได้เส้นก๋วยจั๊บเส้นสดมานะครับ ซึ่งเป็นเส้นใหญ่นะครับ ก็เลยอยากจะต้มก๋วยจั๊บทานกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้มเป็นหม้อเลยนะครับ เพราะว่าต้มทานทั้งครอบครัวนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ
แรกนะครับ
ว่า อันดับแรกก็ตั้งเตาเลยนะครับ นำหม้อต้มน้ำเลยนะครับ แล้วก็ จะต้มให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ลงไปนะครับ พอน้ำเดือดเราถึงจะ มาปรุงน้ำซุปกันนะครับ ราดขึ้นช่ายลงนะครับ ลงไป แล้วก็ตามด้วยนะครับ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือจะเป็นเครื่องพะโล้ก็ได้นะครับ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะครับ เราล้างเสร็จแล้วแล้วก็สับไว้นะครับ นำไปลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับไปนะครับ
ใส่ลงไป
ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับ เติมลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้น เราถึงจะปรุงรสกันนะครับ เริ่มต้นที่ น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะชิมดูนะครับว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ให้ติดกันนะครับ แกะออกเตรียมไว้นะครับ เพราะเส้นจะสุกไวมากนะครับ แล้วก็เตรียม เลือดไก่นะครับ แล้วก็หมูยอหั่นเส้นฝอยไว้พอน้ำเราเดือดปุ๊บเราปรุงเรียบร้อยเสร็จ เราจะนำเลือดกับหมูยอลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะถึงขั้นตอนนี้ ลงหม้อไปเลยนะครับ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ เดี๋ยวเลือดแตกนะครับ จะรอให้เลือดสุกก่อน เราก็จะนำเส้นสดลงไปเลยนะครับ ลงไปต้มนะครับ เพราะสุกง่ายนะครับ นำลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คน นะครับ พอเส้นเริ่มสุกนะครับ เราจะสังเกตง่ายก็คือจะมีความงอบิดลงไปนะครับ ม้วนๆลงไป อันนี้ก็คือเส้นสุกแล้วนะครับ เราก็เบาไฟ แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะครับ ลงไปเลยนะครับ ถั่วงอกลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชี ต้นหอม ผักตั้งโอนะครับ ขึ้นช่ายนะครับ ลงไปนะครับ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือหอมเจียวนะครับ ลงไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ พร้อมทานนะครับ อันนี้ก็คือทำก๋วยจั๊บ เส้นกลมนะครับ หรือว่าเส้นใหญ่นะครับ เส้นแบนนั่นแหละ เส้นใหญ่ แบบหม้อรวมนะครับ นี่พร้อมทานเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็จะเตรียมน้ำตาล น้ำส้มสายชูหรือมะนาวนะครับ พริกไทยน้ำปลาไว้นะครับ ใครชอบรสไหนก็เติมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับภาษาชาแนลด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ตาน่าทานแบบนี้แหละนะครับ เราจะโรยหน้าอีกทีด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ หอมเจียว หอมหอมอร่อยอร่อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ